ต้องต้องต้องบอกก่อนนะครับว่าในงานของของเมืองนนทบุรีมีคดีอาชญากรรมเกิดขึ้นเยอะมากนะครับ มีคดีใหญ่ๆสำคัญสำคัญแล้วก็มีบ้านบุคคลสำคัญในพื้นที่เราเยอะนะครับ นอกจากเราจะต้องรับผิดชอบงานอาชญากรรมแล้วเนี่ยเราจะต้องรับผิดชอบในเรื่องของบ้านบุคคลสำคัญ
ค่ะ
สถานที่สำคัญซึ่งมีเยอะมีหลายกระทรวงมีหลายหลายกรมหลายหน่วยงานสำคัญอยู่ที่นี่
ค่ะ
แต่ว่างานสืบสวนโดยภารกิจหลักก็คือการสืบสวนจับกุมผู้กระทำความผิด เรามีคดีใหญ่ๆที่เกิดขึ้นแล้วเราสามารถจับกุมได้ในระยะเวลารวดเร็ว
ค่ะ
แต่นี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราทำไปในสภาพทรัพยากรบุคคลที่จำกัด
ค่ะ
ถ้าเรามีกำลังมากกว่านี้หรือเทคโนโลยีมากกว่านี้เราน่าจะปฏิบัติงานได้ได้สมบูรณ์แบบกว่านี้แต่เราต้องต้องทำงานตามสภาพที่มีอยู่ในเรื่องของทรัพยากรแต่เราก็มีคดีสำคัญที่ที่จับกุมได้ คดีสำคัญที่เราจับได้เป็นภัยต่อสังคม ล่าสุดนั่นคือแท็กซี่ที่มาล่อลวงผู้โดยสารไปทำข่มขืนนะครับเราก็จับได้มีการขยายผลจับกุมผู้เสียหายมาชี้ตัวหลายรายทำทั้งในเขตจังหวัดนนทบุรีและกรุงเทพนะครับแล้วก็ล่าสุดเราก็จับกุมพวก แก๊งลักทรัพย์รถจักรยานยนต์ซึ่งมีการลักทรัพย์ในพื้นที่แล้วก็ส่งออกมาจำหน่ายตาม ประเทศเพื่อนบ้านข้างเคียงเราก็จับกุมได้ยกแก๊งยึดทรัพย์ รถจักรยานยนต์ซึ่งลักมาจากในกรุงเทพนครปฐม ทั้งกรุงเทพและปริมณฑลและในจังหวัดนนทบุรีนะครับมีการแยกชิ้นส่วนและจับกุมได้แล้วก็หลบหนีไปบางส่วน คนที่กระทำความผิดก็เป็นพวกพม่า เราจับกุมพม่าได้นี่บางหัวหน้าแก๊งใหญ่ก็หลบหนีเราได้ออกมาจับไปแล้วครับ
แล้วคดีอ่าส่วนใหญ่ในพื้นที่ ส่วนใหญ่เป็นคดีอะไรคะ
ความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ครับ เพราะว่าบ้านมันมีบ้านจัดสรรเยอะมากนะครับแล้วก็ กลางวันพวกเจ้าของบ้านก็จะไปทำงาน
อืมค่ะ
นะครับบางทีกลับมาบ้านเราก็ เราก็พบได้รับแจ้งว่ามีเหตุลักทรัพย์ แต่เราก็เข้าไปประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการ เผยแพร่แล้วก็แนะนำวิธีการที่จะต้องให้ในชุมชนหรือหมู่บ้านดูแลรักษาความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นการอบรมเจ้าที่รักษาความปลอดภัยของประจำหมู่บ้าน การที่จะเข้าไปแนะนำให้หมู่บ้านปิดเส้นทางออก ไม่ไม่ใช่ว่าเปิดทางทุกๆทาง เราเน้นให้เปิดมีทางเข้าทางออกให้น้อยที่สุดยิ่งเป็นทางออกทางเข้าทางเดียวยิ่งสะดวกอาจจะไม่สะดวกในเรื่องของการคมนาคมในหมู่บ้านแต่มันสะดวกในเรื่องของการป้องกันอาชญากรรมถ้าเรามีจุดเดียวออกทางเดียวเข้าออกทางเดียวเนี่ยแล้วมียามประจำหมู่บ้านเนี่ย รับรองอาชญากรรมลดลงหรือไม่มีแน่นอนครับแล้วก็ให้ความสำคัญในเรื่องการอบรมเจ้าที่รอพอเรื่องการจดหมายเลขทะเบียนรถการมีกล้องวงจรปิดอะไรต่างๆเหล่านี้ต้องแนะนำให้ทางหมู่บ้านผู้บริหารหมู่บ้านหรือเจ้าที่รอพอเข้าใจครับก็จะลดไปได้เยอะและนี่ส่วนช่วยเราเยอะเพื่อทดแทนกับกำลังตำรวจที่เรา มีไม่เพียงพอครับ
ค่ะแล้วคดีเรื่องยาเสพติดล่ะคะในพื้นที่นี้มีมากน้อยแค่ไหน
มีครับเราก็มีส่วนใหญ่เป็นผู้เสพ ผู้เสพกับผู้ค้ารายย่อยเราก็มีการระดมกวาดล้างปิดล้อมเป้าหมายชุมชนทุกสัปดาห์ครับตามเป้าหมายของตลที่ที่ที่กำหนดมาให้เราจะต้องมีการปิดล้อมชุมชนแต่ละหน่วยแต่ละเขตยังไงแต่ว่านอกเหนือจากนั้นเราก็มีการจับกุมผู้เสพ ผู้เสพเอาไปบำบัด เพราะว่าผู้ผู้เสพพวกนี้ ก็ต่อไปถ้าเราเสพมากๆก็จะเป็นกลายเป็นผู้ค้ารายย่อยหรือเป็นผู้ค้าผู้จำหน่ายรายใหญ่ไปก็มีการอบรมแล้วก็เอาเขาไปบำบัดครับ คือโครงการตอนนี้นะครับที่เราเฝ้าเฝ้าระวังมากคือกลุ่มผู้ที่ออกมาจาก พ้นโทษมา
ค่ะ
เราก็มีการเข้าไปตรวจสอบนะครับเพราะว่ากลุ่มพวกนี้เราไม่ได้หมายว่าจะเป็นทุกคนนะครับแต่กลุ่มพวกนี้ มีเปอร์เซ็นต์ส่วนหนึ่ง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่กลับมาแล้วออกมาแล้วมาสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนล่าสุดเนี่ยครับ ก็ไปขึ้นบ้านให้อัยการ เราเข้าไปเก็บลายนิ้วมือแฝงปรากฏว่ามีผู้พ้นโทษออกมา เมื่อไม่พ้นเดือนนี้เองครับเข้าปฏิบัติความผิดตอนนี้เราจับกลุ่มได้แล้วหนึ่งคน จับกลุ่มได้สดๆเรารู้เขาไม่ไปไหนนะก็อยู่ในพื้นที่เรามีลายมือแฝงนะครับแล้วก็ออกหมายจับได้อีกอีกสี่คนครับ ก็กลุ่มพวกนี้เราจะเข้าไปทำประวัติเข้าไปติดตามพฤติกรรมของเขาอันนี้เป็นโครงการที่ฝ่ายสืบสวน ดำเนินการอยู่ครับอีกโครงการหนึ่งที่สำคัญก็คือการป้องกันทรัพย์สินใน เคหสถาน โดยการเข้าไปทำประวัติเกี่ยวกับเรื่อง ผู้รับซื้อของเก่าร้านรับซื้อของเก่าพวกซาเล้งอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็ ขอความร่วมมือจากพวกมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ผู้ขับขี่วินจักรยานยนต์รับจ้างให้เป็นเอ่อเป็นหูเป็นตาให้เรา
ค่ะ
อันนี้ครับคือโครงการที่เราจะคิดว่าจะช่วยในการป้องกันอาชญากรรมได้ได้เป็นอย่างดี
ค่ะ
ครับคดีรถหายนี่เป็นเป็นคดีที่ ที่เราเป็นปัญหามากนะครับเราแต่ก่อนมีปัญหาขายตามห้างสรรพสินค้า
ค่ะ
เราก็เข้าไปอบรมให้ความรู้ในเรื่องการดูแล แนะนำการจัดเก็บการออกเอกสารซึ่งปัญหารถต่างๆก็ไม่มี มีปัญหานี้ที่ของจอดรถที่ตลาดนัด เกิดขึ้นมากเราก็เข้าไปดำเนินการจัดสายตรวจเข้าไปให้การดูแลกับผู้ที่เก็บหรือบริการและที่จอดรถก็ก็ไม่มี
ค่ะ
ตอนนี้มันจะเกิดขึ้นทั่วๆไป ไม่มีจุดสถานที่ใดสถานที่หนึ่งที่เป็นเป้าหมายคือคนขับรถเอ่อผู้ผู้ที่ก่อเหตุก็จะขับรถตระเวนไป
อืม
เจอตรงไหนประสบตรงไหนที่ปลอด ก็ใช้วิธีการ เอากุญแจเขาเรียกอะไรห้าแฉกกดเข้าไปแล้วก็บิดเอาไปได้เลยครับมันง่ายๆ
ค่ะ
ซึ่งบางครั้งก็กล้องวงจรปิดก็จับได้
อือ
เราก็ติดตามจับกุมได้
ค่ะ
หรือบางแต่บางครั้งเนี่ยมันเป็นที่อับไม่มีกล้อง
อือฮึ
ก็ไม่มีหลักฐานอันนี้ก็ก็ก็เป็นปัญหาแต่เราเราก็มีการขยายวงกว้างในการสืบสวนจับกุมกลุ่มแก๊งอย่างที่ผมได้กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้ครับว่าเราจับกุมได้หลายสิบคันเนี่ย มันก็มีการขยายผล
ค่ะ
ก็ยึดรถได้ร่วมสิบกว่าคันส่งผู้เสียหายไป อันนี้ก็ก็เป็นปัญหาที่เรา แต่เราคิดว่าเราจะพยายามที่จะขยายจุดตรวจแล้วก็ สืบสวนลึกเข้าไปถึงกลุ่มแก๊งที่เป็นรายใหญ่ก็คิดว่าน่าจะจะทำให้ลดลงได้บ้างครับ
ที่ผ่านมานี่มากสุดกี่คดีคะคดีรถหาย
เดือนหนึ่งนะครับในเฉพาะพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี
ค่ะ
เฉลี่ยแล้วเกือบยี่สิบคันต่อเดือนครับแล้วเราจับกุมได้เนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ย ที่จับได้เนี่ยก็เป็นกลุ่มที่ผู้ติดยาเสพติด ก็ไป ขายแลกยา รถใหม่ๆเนี่ย สิบเม็ดยี่สิบเม็ด คนหนึ่งขายได้คันหนึ่งซื้อมาใหม่ๆสามสี่ห้าหมื่น ไปจำหน่ายขายแลกกับยาบ้ายี่สิบสามสิบเม็ด บางทีเจ้าของรถก็ได้รถมาในสภาพสมบูรณ์เพราะว่าบางทีก็เอาไปขายในสภาพสมบูรณ์ไม่ไม่ตรงแต่งบางทีจับยึดรถได้ขณะที่รถซิ่งก็เป็นคนของคนที่เขาหายมาแล้วก็มาขายพวกนี้ถูกสี่ห้าพันหกพัน เด็กพวกนี้ไปซื้อขี่ก็นึกว่า รถถูกต้องก็เอามาขับขี่ก็ถูกจับฐานรับของโจรไป ก็ในเรื่องของเราต้องฝากถึงว่าให้เห็นใจตำรวจนิดนึงว่าเราได้พยายามปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่นะครับ เราไม่เราไม่ เอ่อ ไม่ไม่พูดถึงว่ากำลังเราน้อยหรือไม่อะไรนั่นเป็นเรื่องของส่วนกลางหรือตลอที่จะต้อง บริหารงาน ทรัพยากรบุคคลต่อไปแต่ขอให้ว่าเรามีกำลังเท่าไหร่เราก็จะปฏิบัติตามนั้นให้เต็มที่กับความสามารถของเรานะครับ ในเรื่องของเวลาที่ประชาชนเดือดร้อนเราก็ทุ่มกำลังลงไปเต็มที่ ที่ผ่านมา ที่จังหวัดนนทบุรีนะฮะอำเภอเมืองไม่มีเหตุการณ์น้ำท่วม พื้นที่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็อาจความวุ่นวายในเรื่องของการที่จะประชาชนไปแย่งชิงหรือทำลายกระสอบทรายก็ไม่มีนั่นเป็นเพราะหนึ่ง เรานอกจากปรับป้องกันปราบปรามอาชญากรรมแล้วเราจะต้องเข้าไปประชาสัมพันธ์ร่วมมือกับ องค์การบริหารท้องถิ่นทางจังหวัด ทางหน่วยกาชาดของจังหวัดเข้าไปดูแลในเรื่องของ ความเดือดร้อนของประชาชนหลังแนวเอ่อก่อนแนวเขื่อนที่เขาได้รับประสบเหตุว่าเขาจะต้องไม่ได้รับ เอ่อ สิ่งบอบช้ำเพิ่มเติมจากน้ำท่วมในเรื่องของปัญหาอาชญากรเราเข้าไปดูแลเต็มที่สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะไม่มีผลกลับมาหาเราเราก็จะดูแลกับประชาชนในพื้นที่น้ำแห้งได้ได้เป็นอย่างดีความร่วมมือร่วมร่วมใจกับหน่วยงานท้องถิ่นทางสภ.เมืองนนทบุรีได้รับการร่วมมือไปอย่างดีไม่ว่ากตลของสถานีเอง งานท้องถิ่นทางจังหวัดทางอำเภอทางเทศบาลให้ความร่วมมือเต็มที่ปัญหาต่างๆเรื่องการการบริหารภายในไม่มีครับแต่มีปัญหาในเรื่องของ ทรัพยากรบุคคลเท่านั้นเองถ้าเราได้เพิ่มมานะครับ มันก็จะเป็นการดีเพราะตอนนี้ประชากรในพื้นที่จริงของเราประชากรจริงตามทะเบียนบ้านเกือบ สามแสน คน แต่ยังมีประชากรแฝงอีกเกือบ สองแสน คน แต่กำลังตำรวจปัจจุบันนี้มีประมาณสามร้อยกว่าคนเท่านั้นเองซึ่งมันไม่เพียงพอ ห้าแสน คนต่อประชากรต่อตำรวจเกือบสี่ร้อยคนมันไม่พอครับมันสัดส่วนมันไม่เพียงพอกันถ้าเราได้กำลังเพิ่มมันก็จะเป็นการทำให้ประชาชนได้รับการบริการจุดตรวจมากขึ้นแต่ถึงอย่างไรยัง เราก็บริหารทรัพยากรเท่าที่มีอยู่อย่างเต็มที่ครับเพราะฉะนั้น ขอขอขอปรมาตัวเองว่าสภ.เมืองนนทบุรี ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่ครับ ให้ความร่วมมือให้ความดูแลกับพี่น้องประชาชนในจังหวัดนนทบุรีอย่างเต็มที่
ซุปเปอร์เค ผมใช้แล้วมันเยี่ยมจริงๆ คุณลองหรือยังล่ะครับ
ซุปเปอร์เค ผมใช้แล้วดีจริง
ผมเลือกซุปเปอร์เคครับ
ซุปเปอร์เคใช้แล้วดีจริงๆ
เราเลือกซุปเปอร์เค
ซุปเปอร์เคผมใช้แล้วเยี่ยม
ซุปเปอร์เคเป็นสมุนไพรบำรุงร่างกายสำหรับผู้ชาย มีส่วนผสมสำคัญที่ช่วยในการบำรุงร่างกาย อาทิเช่น โสมจีน กวาวเครือแดง ชงยัง ปาเก๊ก ยิ้มเยียงคัก อบเชย เป็นต้น สมุนไพรเหล่านี้เป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย จะช่วยดูแลสุขภาพของท่านให้กระชุ่มกระชวยแข็งแรงอยู่เสมอ ซุปเปอร์เคเป็นสมุนไพรคุณภาพที่ปลอดภัย เลขทะเบียนยาที่ จี หกหกเก้าทับห้าสี่ ได้ผ่านการรับรองมาตรฐานจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และยังได้รับมาตรฐานออร์แกนิกไทยแลนด์ หรือใบรับรองการผลิตพืชอินทรีย์ จึงทำให้เชื่อได้ว่าปลอดภัยและไม่มีผลข้างเคียงอย่างแน่นอน เพิ่มพลังความเป็นชายอย่างเต็มภาคภูมิด้วยซุปเปอร์เค ทุกเสียงต่างยอมรับในคุณภาพของผลิตภัณฑ์สมุนไพรซุปเปอร์เคสมุนไพรบำรุงร่างกายสำหรับผู้ชาย สนใจติดต่อสั่งซื้อโทร
ศูนย์แปดแปดเจ็ดห้าหกห้าหนึ่งสี่ศูนย์ ศูนย์แปดแปดเจ็ดห้าหกห้าหนึ่งสี่หนึ่ง
ซูเปอร์เคปกติหนึ่งกล่องราคาแปดร้อยบาทสามกล่องราคา สองพันสี่ร้อย บาทพิเศษเหลือเพียง หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้สำหรับผู้ที่สั่งซื้อในตอนนี้รับทันทีซูเปอร์เคหนึ่งแผงสี่แคปซูลมูลค่าสามร้อยบาทฟรีโทรหาเราในตอนนี้ที่
ศูนย์แปดแปดเจ็ดห้าหกห้าหนึ่งสี่ศูนย์ ศูนย์แปดแปดเจ็ดห้าหกห้าหนึ่งสี่หนึ่ง